ก็พยายามมุ่งหาในเรื่องของการสร้างความร่วมมือนะครับระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศอื่นๆในภูมิภาคที่กรรมาธิการการเมืองก็ได้มีการพิจารณาเนี่ย อันนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เราสามารถที่จะเอามาดูเหมือนกันว่ายังมีกฎหมายฉบับไหนนะครับที่เป็นกฎหมายที่อาจจะเรียกว่ายังไม่ได้อยู่บนมาตรฐานในเรื่องของสิทธิมนุษยชนมากนักเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เราอาจจะต้องเข้าไปปรับปรุงแก้ไขเหมือนกันแต่ต้องยอมรับว่าโดยกรอบของ AIPA กรอบของอาเซียนเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นกรอบที่จะต้องคาดคั้นนะครับให้กับประเทศสมาชิกเนี่ยจะต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างทันท่วงทีดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าหลักๆเนี่ยนะครับเราก็พยายามมุ่งหาในเรื่องของการสร้างความร่วมมือนะครับระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศอื่นๆในภูมิภาค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Cambodia Cambodia ป่ะเนี่ย